แม่เร mm ียกผมว่าหมูไ hmm. ข่ย้อยออกมาแล้วแต่เพื่อนๆไม่เรียกผมว่าไข่ย้อยเขาบอกว่าผู้ชายที่แม่งเรื่องมากอะตอนเด็กๆชอบจับเจียวเล่นอีเธลึ่งบ้ามีเอาลูกอีเอาลูกเพื่อนผมคนนี้ชื่อดากันดาดาการดาเราสีกันมากเรากินด้วยกันนอนด้วยกันโปดีโปดีโป้ดีป้า ไล่ตะแนวตะนวแนวเต้นด้วยกันเนมา,เาด้วยกันเนื้อคู่กันแล้วและซึ้งด้วยกันแต่ผมซึ้งคนเดียวนะครับแกแฟนฉันโอ้ยนี่ไขย,ย้อยดีฮะพาแฟนฉันไปนหับขี่มอเตอร์ไซค์ดีโอ้ยโอ้ยแปะให้น้อยดีตรงนี้เอ๊ และผมก็โชคดีมาก oh, oh, oh. อย่างนี้ต้องใส่เฟือกวะครับที่ได้รู้จักกับเพื่อนอีคนเราอ่ะชื่อนุ้ยนะเธอน่า oh, รักเพื่อนเธออีคนก็น่ารักสมองก,กระทบกระเทือนมาเหรอเจ้าพ่อริงน้อยมาพันนี้ต้องพ่าย oh. ป๊อททำอะไรอ่ะอ๋อวัดรูกก็ว่ารูพี่ก็ได้เพราะพี่เนี่ยไม่ต้องร่างสวยทุกมุมร้อนจากทุกองศาเลยน่ารักจังแฟนเหรอ เพื่อนครับเพื่อนถึงเพื่อนทางนี้จะน่ารักมากผมก็ยังคิดถึงเพื่อนอีกคอนอยู่ดีแต่คงเป็นความคิดถึงเพียง้้างเดียวถ้าแกลใหกฉันไปไกลๆนะเว้ยก็บอกมาไม่ต้องลงทุนขนาดนี้ฉันไม่รู้ เน,เน,นมันคิดอะไรไปไกลก็เป็นเพื่อนกันตากันตาฉันรักแหวว